วันนี้ครับเป็นเวลาที่ bZ4X นะครับหรือรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก Toyota เปิดตัวพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ้า bZ4X ที่เข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานั้นนะมาในรูปแบบของระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive นะครับพร้อมกับ X Mode ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้นำมาพัฒนาจาก Subaru นั่นเองครับ ราคาจำหน่ายของ bZ4X นะครับเปิดราคาที่ 1,836,000 บาทนะคุณสมบัติต่างๆของรถนะครับที่มีการดีไซน์ที่มีการพัฒนาออกมานั้นน่าสนใจมากๆ ชาร์จไฟ 1 ครั้งได้ระยะทาง 411 กิโลเมตรนะครับความแรงนั้นนะ0ถึง100 6.9 วินาที อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ รูปลักษณ์ของ bZ4X นะมาในรูปแบบของ SUV นะครับแล้วก็ไซส์ของเขาเนี่ย ใหญ่กว่า Toyota Cross นะก็ถ้าไปเทียบจริงๆ จะอยู่ในคลาสของCRV ใกล้เคียงกัน ไฟหน้าเป็น LED ซึ่งแน่นอนไฟหลังก็เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว LED ตรงนี้นะ เป็นในรูปแบบของ มี ระบบที่เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติอะไรมีมาให้หมดเลยเทคโนโลยีของ bZ4X นะครับที่โดดเด่นนอกจากเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นกำลังขับเคลื่อนหลักนั้นนะครับ เทคโนโลยีในเรื่องความปลอดภัยต่างๆก็ถูกอัดแน่นไว้เต็มๆเช่นเดียวกันในส่วนของโครงสร้างตัวถังต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกที่ใช้โครงสร้างตัวถังในรูปแบบของ ETNGA นะครับเขาออกแบบการจัดวางต่างๆเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของพื้นที่แบตเตอรี่นะครับในเรื่องของจุดวางมอเตอร์ไฟฟ้าต่างๆนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ถูกจำกัดไว้ให้นะครับคือเรียกง่ายๆว่า มีพื้นที่เฉพาะไว้ให้ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะครับและแน่นอนนะท่านผู้ชมนะรถไฟฟ้านะครับการระบายความร้อนก็ไม่ต้องมีการเจาะช่องระบายมากนักด้านหน้ากระจังเนี่ยตันเลยไม่มีการเจาะช่องนะครับแต่ว่าการระบายอากาศเขาจะใช้ชายกระจังล่างนี้นะครับเจาะช่องทะลุเข้าไปเพื่อให้อากาศเข้าไปโฟลว์กับความร้อนภายในนะครับเพื่อลดในเรื่องของปัญหาความร้อนนั่นเอง ด้านของล้อ ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่จำหน่ายในประเทศไทยนั้นไม่มีระบบขับเคลื่อน2ล้อมาแต่อย่างใด ล้อจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะแล้วก็มาพร้อมกับตัวของ ยางดันลอปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อที่มีจำหน่ายในอเมริกา ตัวนั้นล้อจะมีขนาดเพียงแค่ 18 นิ้วเท่านั้น ข้างหลังดูล้ำสมัยดูทันสมัยเลยนะครับ LED รอบคันซึ่งในครั้งนี้เนี่ย Toyota ก็ดีไซน์มาได้อย่างสวยงามและชัดเจนนั้นสำหรับมุมมองกลางคืนนะครับที่มีความสว่างโดดเด่น ผมว่าคันนี้ขับตอนกลางคืนเนี่ยสวยงาม คือโดดเด่นบนถนนแน่นอน รอบๆคันมีการฝังเซ็นเซอร์ไว้ทั้งหมด 12 จุดรอบคันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการประมวลผลในเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยต่างๆนี้อัดแน่นมาเต็มคันแน่นอน โอ้โห จริงๆก็ในเรื่องของรีโมทก็จะมี ในปุ่มเปิดฝาท้ายให้นะ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับรีโมทตรงนี้แจ๋วตรงที่ว่าเขาจะมีฟังก์ชันที่ว่า ระยะ 30 เมตรเขาสามารถสั่งงาน ติดแอร์รถได้จากระยะไกลนะ เพราะฉะนั้นบ้านหลังที่ไม่ใหญ่มากนะ คุณสามารถสั่งการติดเครื่องปรับอากาศของ bZ4X ได้จากในบ้านเลย ไม่ต้องมาสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ส่วนข้างหลังเนี่ย ใหญ่เลยนะท่านผู้ชมดูดิ ลึก ถุงกอล์ฟไซส์ใหญ่ๆนะครับ3ใบผมว่าสบายๆผมเอาถุงกอล์ฟมาเทียบเป็นหลักนะ รวมถึงตัวเบาะนั่งตรงนี้พับลงไปได้อีก เพราะฉะนั้นอรรถประโยชน์ในการบรรทุกของนะครับ ในการขนของเนี่ย ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของ พวกสัมภาระที่มีขนาดสูงๆนะครับ เพราะว่า ตรงพื้นของ พื้นที่สัมภาระเนี่ยกับหลังคามันก็ห่างกันไม่มากนะฮะ โอ้โหข้างหลัง กว้างนะท่านผู้ชมนะ กว้างเลยแหละ เนี่ย เหลือ และอย่างที่บอก ETNGA เนี่ยเขาทำให้การนั่งเนี่ยมัน คือใกล้กับพื้นถนนมากที่สุดนะ ในเรื่องของเบาะก็ เตี้ยลงนะครับ แต่วางเท้าสบายนะครับ ไม่ได้ ทำให้เมื่อยแต่อย่างใดแล้วก็กว้างด้วย แต่ศีรษะนิดนึงผมประมาณ 177 176 เซนติเมตรนะ ก็เหลือพื้นที่ 1 กำปั้นผมยัดแบบหลวมๆนะครับ แล้วก็มีตัวของ ซันรูฟที่เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่บนหลังคา สวยงามนะ แล้วก็มุมมองต่างๆเนี่ยยิ่งวันนี้ข้างบนเขาตกแต่งเป็นรูปดาวรูปอะไรมองเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับ ไม่ได้ลืมเรื่องความเย็นนะ Toyota ก็มีการติดตั้งช่องแอร์ข้างหลังมาให้ด้วย พร้อมกับตัวชาร์จนะครับ เป็นในรูปแบบของ Type C แล้วนะครับ ก็ติดตั้งความทันสมัยในเรื่องของการชาร์จเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์เกี่ยวเนื่องต่างๆเนี่ย ทำได้หลายตำแหน่งเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเบาะหน้านะ คือมันมีโอบข้างๆนะครับคล้ายๆ bucket seat เล็กๆนะ แล้วก็ ปรับไฟฟ้าได้ด้วย รวมถึง เบาะอุ่นนะ มีร้อนเย็นตัวภายในเบาะนะครับให้เรียบร้อยเลย เมื่อไม่นานนี้เพิ่งประสบเหตุครับ รถจอดตากแดดนานๆแล้วเป็นเบาะหนังครับ ลงไปนั่งโอ้โห ก้นแทบพองแล้วท่านผู้ชมครับแต่ว่าตรงนี้มันมีการทำความเย็นให้จากเบาะหรือมีการทำอุ่นให้จากเบาะด้วยก็สบายนะครับส่วนชุดคอนโซลหน้าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวตามไปดูกันต่อในช่วงทดสอบครับเราจะลงไปสัมผัสกับเจ้า bZ4X ในสนามทดสอบนะครับเล็กๆขับเบาๆแต่จะไปเติมเต็มในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆในเรื่องของคอนโซลหน้าในช่วงทดสอบครับ โอ้โห นี่เบาะไฟฟ้าท่านผู้ชมสวัสดี instructor กันครับ
สวัสดีครับ
ก็ จะคอยเติมข้อมูลให้ผมเนาะว่าต่างๆนานามันมีอะไรบ้างแต่ที่เห็นนะหรูพี่เนาะ มันคือมันดูพรีเมียมมากๆอ่ะเขาบอกตรงนี้รีไซเคิลได้ด้วยใช่ไหมฮะเป็นวัสดุที่
ครับผม
พร้อมเขาเรียกอะไรกลับมาทำใหม่อ่ะก็เข้ากับกระแสโลกแหละในเรื่องของการรีไซเคิลสิ่งของต่างๆตัวพวงมาลัย ปรับทิศทางก็ยังเป็น
ปรับ manual อยู่ครับ
manual เนาะไม่ได้เป็นไฟฟ้าเหมือนยุโรปเขานะครับจอ7นิ้วแล้วก็เอาพวก
พรีเซน
Sense เข้ามาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะ
ใช่ครับ
มีอะไรมีเตือนออกนอกเลน มี Adaptive Cruise
Blind spot อะไรพวกนี้มีหมดเลย
มีครบหมดเลยกล้อง 360 องศามีหมด
ป้องกันการชนพวกนี้มีหมดเลยแล้วก็เป็นเวอร์ชั่น 3.0
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งมันสามารถตัวกล้องเนี่ยมันจะ detect ได้ ละเอียดขึ้นไกลขึ้น
อืม อืมฮึอืม
angle กว้างขึ้น
อืมฮึอืมฮึแล้วก็ที่หยิบยืมมาจากซูบารุก็จะเป็นในเรื่องของระบบขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนครับ
นะครับที่คอยทอนในเรื่องแรงบิดไป ยางล้อต่างๆหรือ X Mode นั่นเองนะตัวเกียร์นะครับเป็นแบบมือหมุนไปครับ
เกียร์ใช้ง่ายๆครับ
รู้สึกว่าปลดจากเกียร์ว่างปุ๊บล็อกให้เองด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ
ครับผม
safety ในตัว มอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวหน้าหลัง
ใช่ครับหน้าหลัง
นะครับแล้วก็กำลังรวมๆแล้วเนี่ยมัน160กิโลวัตต์ก็ประมาณ210 211แรงม้าโดยประมาณนะตัวเกียร์ก็เป็น
218
218 โอ้
ใช่ครับ
เกียร์เป็น eCVT ด้วย
ใช่ครับ
ไม่ได้มีจังหวะ
เป็น
เป็นใหม่อ่ะ
มันก็คือเป็นเหมือน single เกียร์ครับมันไม่ได้มีเกียร์เป็น
ไม่ได้ซอยจังหวะมาให้
ปรับซอยจังหวะ
แล้วก็บวกลบ ในการซอยจังหวะไม่มีเหมือนกัน
อ่า ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
ตัวนี้นะครับแรงบิดสูงนะเกือบ400 นิวตันเมตรโดยประมาณนะ
ใช่ใช่300กว่า
ไปเริ่มในเรื่องของอัตราเร่ง0 ถึง 100ก่อนระยะทางตรงมีไม่ถึง100 เมตรดีนะเขาเคลมไปว่า 6.9 วิเนาะ
อาจจะ100 นิด
6.9 วิสำหรับตัวอัตราเร่งเนาะพี่เนาะน่าจะดึงพอสมควรอ่ะเพราะแรงบิดก็ปาไปเกือบ400 นิวตันเมตรอ่ะ
ๆลองดูดีกว่า
ไปแล้วก็อีกอย่างครับ โหมดไม่มีสปอร์ตมีแต่ normal กับ eco ทางผู้ออกแบบเขาว่าพอละสองอันนี้ก็สนุกเต็มที่ละไป เฮ้ย
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
โอ้ มันดึงไหมมันดึงเลยนะครับแต่ไม่ได้ดึงเยอะแต่ว่านิดนึงคือเขา balance มาดีอ่ะแล้วรถมันพุ่งไปอ่ะเมื่อกี้ก็ตัวเลขก็ไม่ได้ diff สังเกตดูจากวินาทีที่เราสัมผัสเมื่อกี้นะอยู่ไม่เกิน7วิอ่ะแจ๋วแล้วก็เนี่ยลองลูด
เป็นรอยต่อถนน
ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีอีกอย่าง X Mode เขาเพิ่มศักยภาพของรถในการลุยได้อีกมี
มันก็สไลด์
sand ใช่ไหมพี่มีอะไรอีกอันนะ
มีเป็น snow
snow นะครับก็บ้านเรา snow ตกเต็มไปหมดไม่มีหรอก
ก็หนัก เป็นหนักระดับหนึ่งแล้วก็เป็น plus มันก็จะโหดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อ่าฮะ เนี่ย
นะ
มันแบบ คือมันสนุกอะถ้าคุณชอบขับรถสนุกสนุกเนี่ย เป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุกเพราะว่าพวงมาลัยแม่งตอบสนองดีมากๆตอบสนองดีมากๆคือช่วงฟรีช่วงอะไรน้อยมากเลย อีกหนึ่งอย่างที่เจ๋ง ETNGA ที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยมันเก็บเสียงดีอะเสียงมันเงียบมากคือไฟฟ้ามันเงียบอยู่แล้วมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์เข้ามากวนในเวลาขับขี่แล้วล่ะ แต่เสียงจากภายนอกน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเก็บเสียงได้ แจ๋วถ้ามีโอกาสนะสำหรับล็อต2ที่จะเข้ามาปีหน้าเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้นนะจะไปเล่าฟังอีกทีหนึ่งว่า400กว่ากิโลเมตรเนี่ยสำหรับการ เคลมไว้ที่ว่าวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งจะได้จริงไหมเดี๋ยวค่อยไปเล่าอีกที ท่านผู้ชมก็เรียบร้อยนะสัมผัสกับ bZ4X แม้จะเป็นเส้นทางระยะสั้นๆนะครับขับดีไอในส่วนของตัวโครงสร้างตัวถัง EGNTA ต้องบอกเป็นรุ่นแรกที่ Toyota ทำมามีการ fix พื้นที่ให้แบตเตอรี่รวมถึงในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นโครงสร้างตัวถังแบบนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับความสะดวกสบายของเขาให้มาเพียบ Toyota Safety Sense วันนี้มีอะไร Toyota ยัดมาให้เต็มที่ตัวจอก็มองภาพชัดเจนนะยิ่งแสดงภาพของในส่วนของกล้อง360องศานะครับก็แจ๋วเลยลำโพง JBL สมรรถนะ ถือว่าเป็นรุ่นแรกที่ทำมาดีมาก0ถึง100ไม่ถึง7วินาทีอ่ะและมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะรวมๆแล้ว160กิโลวัตต์ชาร์จเต็ม30นาทีนะครับ กำลังกลับมาประมาณ 80% ไม่ถึง100นะเพราะเขา save ในเรื่องของแบตเตอรี่เอาไว้แล้วก็ถ้าชาร์จเต็มนะครับ ทำระยะทาง 411 กิโลเมตรซึ่งถ้าเราได้ทดสอบจริงๆนะเราจะมาดูกันอีกทีว่า 411 กิโลเมตรนั้นทำได้จริงหรือไม่มีโหมดขับขี่ในเรื่องของทางทุรกันดารนะครับกับ X Mode ซึ่งหยิบยืมมาจาก Subaru ที่พัฒนาร่วมกันนั่นเองนะและทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Toyota bZ4X ที่เราได้สัมผัสวันนี้ครับรถยนต์ที่น่าใช้อีก1คันจาก Toyota ครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามไปด้วยครับกับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand.com ครับสวัสดีครับ